สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอยู่กับแมนกินอะไรกันนะคะ ก็ขอแสดงตัวพ่อแม่พี่ๆนะคะคุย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 นะคะ เวลาเคมันต้องคุยค่ะมันต้องดีหน่อย ก็รอโหลดหน่อยนะคะ มันช้าก็ขออภัยนะคะ มันช้าเน็ตมันช้าหรือเปล่าหรืออะไรมันช้าหรือเปล่าเป็นอะไรเออ เป็นไงหาไม่ได้ถูกให้สักวี เมื่อคืนมันโนดามาเพลงอะไรอีกแล้วอีกแล้ว โอเค จะมีแมปมาแนะนำให้ทุกคน ทุกคนทุกคนนะคะทุกคนทุกคนทุกคน ดูดิแมปเนี่ย อ่านไม่ออกเลยค่ะเดี๋ยวไปอ่านป้ายกันเลย ทำไมถึงต้องใช้อันนี้ มันมีที่สเปกอะใช่ อันนี้หา ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะคะอ่านไม่ออก Never use the N R I E Diamond หายมอยมอนเดี๋ยวมันหาไดมอนด์เหรอ อะไรเนี่ย แมปมวยบอกไป จากไม้เทเทอร์ อะไรสักอย่างเนี่ย Hello and welcome to Sky ครับ PE มั้ง BTY นั่นแหละ Fighter Move Nelder อะไรสัก อ่อนอะไรสักอย่างไม่อ่านไม่ออก เดี๋ยวนี้ไม่มีที่นั่น แม่ไม่รู้แค่อย่างเดียวเอง ฉันต้องการแก แป๊บหนึ่งนะคะ นี่อยากตอนกลางคืน อยากได้เกะ อยากได้เกะ เดี๋ยวไปอ่านป้ายที่สะพานเลย กลัวตก เนเธอร์ลิตอะไรสักอย่างนะมันโลกนะ คือมือมันลั่นจริงนะคะโอ้โหตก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  How tough lit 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 แปลว่าอะไรอ่านไม่ออก โอ้ยกลัวตกกลัวตก โดย ไม่ตก อ้าว นั่นไง โอ้ยมันต้องสูงมาแต่นี้เห็นไหมมันโลดเล่นไหม โอ้ย จะส่งมาแล้วเกินอะไรอีลาเย่ จะออกมายิงแซวอีกแล้วสินะ ขี้เกียจจังเลยขี้เกียจขี้เกียจขี้เกียจเหลือเกิน เนี่ยมันใส่จะลุกลายเพลงจริงเลย นี่แปลว่าอะไรอุ๊ยกตก โอ้ย It's ready and you are ไม่ออก ตอนนี้อ่านว่า nature nature ดิ นี่ก็ nature สรุปมันแปลว่าอะไรอ่ะ Lead อ่านไม่ออกคำว่า lead lead ถูกไหม ตอนนี้เราต้องมาอะไร โอ้ยโอ้ย เออ เออ โอ้ยดังใจ อยู่ดีๆก็ตก กำลังก็เศร้าอยู่ดีตายเลย ของยังนั้นหาจริงเลยเธอ สรุปฉันต้องทำภารกิจกี่อันนี้ ลองดูนะ คือของไม่ตายค่ะดูดิ พีบพีบพีบอันนี้มันอะไรอ่ะ ก็มันขอใครเธอไหน คืออะไร คือไรนะจะเป็นหินส่วนประกอบ ฮะ บอกอะไรเนี่ย นั่นไง ทำไมได้ทำนะ ภารกิจของไอ้ ให้มันเป็นอะไร มันคืออะไรไม่แค่ เป็นดินอะไรขุดก็ไม่ได้ แปลกขุดไม่ได้ จะเป็นอะไรไม่รู้ตายก่อนดีกว่าตายแล้วมันจะมีของดอกมาให้มั้ง คอย เหมือนเล่น ยาวจะเป็นไง ไป มันทำอะไร มันทำอะไรกับฉัน อยากจะรู้ว่า ไม่มีอะไรนะมันไม่ทำอะไรนะ โอ้ my god เดี๋ยวขอคิดก่อนจะไม่ใช้สูตรแต่ขอคิดก่อน กำลังคิดอยู่ว่า ใส่ไม่ดีกำลังคิดอยู่ เดี๋ยวมันนึงมา เกนี้มั้ง ทำไม่ได้ แต่ น้องเล็กมอฟ ที่ดีเอสเอสมอเตอร์ ฮอน เจเรเตอร์ มันทำอะไรอ่ะ จะมีแล้ว ไม่เอาจะให้เขา เจ้าทุกเวลาทุกเวลาทุกเวลา นี่หรอ ไปบินที่อื่นก่อนแป๊บมีอะไรบ้าง แต่ไม่ขี้โกงนะเนี่ย จะลง ให้ลง โอ้ my god มีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลย ลืมอ่านป้ายแบบ มันสร้างเพื่ออะไร สร้างเพื่ออะไร ไม่มีป้าย อันนั้นก็ไม่มีอะไร ฮะ ค่อยสำรวจที่หลังนะ กลัวก็จงเพชรกลัวแล้ววะ โอ้ my god แม่เป็นคัช เห็นไหมไม่เอาเห็นไหมไฟไม่เอาฟ้าดูดิไม่เอาเลยเนี่ย โอ้ โอ้ฮะกลัวกลัวกลัว กลัวตาย <laughs> ก็ใส่เลยนะคะคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อก็ขอติดตามด้วยนะคะบ๊ายบาย บายบาย